มาพบกันในช่อง เติ้ลที่ถ้าเติ้ลท่องเที่ยวเด็กเอ้ยไม่ใช่ เติ้ลท่องเที่ยวหัวหน้าเด็กข้างบ้านนั่นเองเราจะมาเล่นเกมยิงปืนกันนะครับ เริ่มเกมได้นะครับก่อนอื่นที่เราจะไปนะครับทุกคนคิดว่าเราจะแต่งเอ้ยไม่ใช่เราจะไปแต่งไหนดีครับเอ้ยไม่ใช่เราจะไปเล่นไหนดีครับมีแมปเยอะมากเลยนะครับเราจะไปเล่นกันเลย เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะผมไม่มีไมค์ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้เจทุกท่าน เราจะเล่นแมปไหนดีนะ เอาเล่นแมปทะเลเกแล้วอุ้ยไม่ใช่ เอาแมปทะเลทรายแล้วกันนะครับไปเลยครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูก็กดติดตามด้วยนะครับ กดตามกดไลค์ด้วยนะครับ มาเริ่มเกมเลยครับ ไปเลยครับมาเล่นเกมเริ่มเล่นเกมกัน เกมแรกนะครับยิงกับศัตรู เกมแรกนะครับยิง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  ยิง ยิงนะครับยิง ตอนแรกนะครับยิงกับศัตรู เราหาศัตรูครับ เราบุกกันเลยครับ เราบุกกันเลยครับ ครับเริ่มเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาเลย ระเบิดทุกระเบิดครับทุกคน มาระเบิดไปเลย ไม่ระเบิดตุ้มตายครับ ทุกคนมา โอ้โหโอ้โหคนเยอะมากคนเยอะมากเลยครับทุกคน ต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งแล้วครับ อะไรครับเนี่ย มา เริ่มใหม่ครับ เริ่มตาที่สองนะครับ ท่านผู้ชมไม่ใช่ท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าเพิ่ง มาดูก็ฝากกดติดตามเอ้ยไม่ใช่กดติดตามด้วยนะครับ เอ้ยขึ้นไม่ได้แสดงว่าติดบันได ทุกคนเห็นไหมครับว่าพอยิงแป๊บเดียวแล้วมันตายนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันกากนะครับ แต่ตอนนี้มันมีแมวมาข้างผม ทุกคน ท่านทุกคน ท่านผู้ชมก็คิดว่า ผมมาอยู่ตรงแถวนี้ทำไมเพราะไอ้โจรมันเยอะมาก เพราะโจรเนี่ยมันชอบเล่นกับผมครับผม แคท แคทแคท เอ้ย ตอนนี้นะครับ ผมกำลังยิงไอ้พวกโง่อยู่นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บตาย ตาย อุ๊บปุ๊บว่ะ อ้าว จบ ไปเลยครับ ไป ตอนนี้โฆษณาครับ ขอโทษนะครับ เพราะมันโฆษณาครับ ขออภัยด้วย ไปแมปนี้กันครับ แมป นี่ครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากมาเล่นเกมนี้นะครับ บอกเลยครับนี่มันคือเกมยิงแม่นนะครับ อุ้ยไม่ใช่เกมยิงปืน ที่นี่เนี่ยเขาจะแบบจะยิงด้วยตัวเองหรือจะ กดเล็งที่ศัตรูก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะยิงเองเลย แล้วทำไมมีดาวขึ้นล่ะครับ อ๋อ ก็ยิงหัว ยิงหัวถึงมีดาวขึ้น